เป็นคนแบบไหนวัดจากคำพูด ถ้าอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งเขาเป็นคนยังไง ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องเดา แค่ฟังคำพูดของเขา คุณจะรู้หมดทุกอย่าง คำพูดที่หลุดมาจากข้างใน ต่อให้พยายามปิดบังแค่ไหน ก็หลอกกันไม่ได้ คนที่มีจิตใจสกปรกก็พูดแต่คำสกปรก คนที่มีแต่ปมในใจ ก็พูดทำร้ายคนอื่นเสมอ บางคนน่ะพูดแต่เรื่องโกหก มันคือสัญญาณว่าเขาไม่เคยเคารพใครเลย บางคนพูดแต่ข้ออ้าง มันบอกว่าเขาไม่กล้าเผชิญความจริง บางคนชอบพูดดูถูกคนอื่น เพราะข้างในเขาเต็มไปด้วยความกลัว แล้วก็ปมด้อย แต่บางคนถึงเขาจะจนแต่พูดแล้วเต็มไปด้วยกำลังใจ บางคนล้มเหลว แต่ยังพูดปลุกให้คนอื่นลุกขึ้นได้ บางคนเจ็บปวด แต่ยังเลือกพูดให้คนรอบตัวมีรอยยิ้ม ดูคนให้ดูที่คำพูด มันจะเปิดเผยทุกอย่างโดยที่เจ้าของปากไม่รู้ตัว ปากของใครบางคนอาจเป็นคำตัดสินว่าเขาคือคนที่คุณควรเดินไปด้วย หรือควรเดินออกมาให้เร็วที่สุด เพราะคำพูดของเขาสร้างอนาคตได้ และมันก็ทำลายอนาคตเราได้เหมือนกัน